มาครับเชิญครับมามาเชิญเชิญ มาเชิญเลยครับมานี่เจ้าหน้าที่อยู่มามาเชิญเชิญ เชิญเชิญ มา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 
โอเคนะนี่เราถูกต้องนะ
ติดไมค์ยัง
สุพรชัย
ติดชื่อเราไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค
นายสุพรชัย นะครับ ตอนนี้เราเป็นผู้ต้องหานะครับ
ครับผม
ในตามหมายศาลอาญานะ คดีกระทำความผิดร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์ โดยแสดงตนเป็นคนอื่น และโดยโดยทุจริต หรือโดยหลอกลวง ร่วมกันนำเข้า สู่ระบบพลคอม
อืมครับครับ
พิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์เป็นเท็จ
เขาให้ทำอะไรบ้าง
อ๋อก็แค่เอาบัตรประชาชน
อืม
กับซื้อซิมเซเว่น
อืม
เพื่อเปิดเบอร์ใหม่
เปิด เปิดเบอร์ด้วยบัญชีด้วย
เปิดเบอร์ เป็นเบอร์ของใช่เพราะมันต้องยืนยัน
ไหม
โอ ที พี อะไร
โอเค
<coughs> ใช่พี่
แล้วหลังจากนั้น
พอทำอะไรเสร็จเขาอะให้เงินพันหนึ่ง
ให้เงินตอบแทนหนึ่งพันบาท
แล้วก็จบเรื่องใช่ใช่พี่
แล้วจากนั้นเขาให้ทำอะไรต่อ
เขาบอกอย่าเพิ่งอายัดนะ
อืม
รอประมาณสักสิบวันก่อน ใช่พี่
เราให้รอสิบวัน
ใช่แต่แต่ไม่ทันก่อน
แล้ว อืมแล้ว
โดนอายัดก่อน
จากนั้นเกิดอะไรขึ้น
โทรไปอายัดไม่ทัน
โทรไปยังไม่ทัน
ก็มี ใช่ ก่อนที่เงินจะมาเนี่ย
อืม
จริงๆเขาแฟนผมก็เตือนแล้วบอกให้มึงต้องมึงก็ต้องอายัดเลย
เดี๋ยวตอนที่อายัดเนี่ยมันมียอดเงินเข้ามาแล้วใช่ไหม
มึง ใช่ได้เงินแล้ว
อ่า หลังจากที่เราเปิดบัญชีปุ๊บเนี่ย กี่วันแล้วมีเงินโอนเข้ามาสามโอนเข้ามา
เจ็ดสิบสองชั่วโมง
แล้วเรารู้สึกยังไงโดนอายัดใช้เงินไม่ได้ ต้องใช้กับลูก
โดนเมียด่า
แล้วเรามีอะไรจะบอกกับคนที่คิดจะทำแบบเราไหม ขายบัญชี
จะมีเหรอพี่พี่คิดว่ามีเหรอ
ถ้ามีเนี่ย เราจะบอกอยากบอกอะไรเขาที่เราโดนวันเนี้ย แบบเนี้ย เขาคิดจะทำแบบเรา
คืออย่าไปเอาเงินเขาเลย ผมว่า ถ้าผมไม่เอาเงินสามหมื่นนี้มาผมว่าก็ไม่มีอะไรหรอก
จะนำตัวเรานะ เดี๋ยวทำบันทึกที่สืบนครบาลก่อน แล้วหลังจากนี้ก็นำตัวเราส่งสน.บางเขน
อืม